Hello สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูโน้ตนะครับ คุณครูอมรินทร์พรหมศรีนะครับ หรือคุณครูโน้ตนะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เพิ่มเติมนะครับผมอำนวยการผลิตโดยท่านนภัสดลลิมปีเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสุขังราชสามัคคีนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีที่เราเรียนกันมาเป็นประจำนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องอะไร รับชมรับฟังได้เลยครับ
เพราะปัจจุบันนี้คอมพิวเตอร์มีส่วนสำคัญในการดำเนินชีวิตของเรา เวลาที่เด็กๆเปิดสวิตช์ไฟที่ตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์จะทำงานโดยอัตโนมัติ โดยเครื่องจะทำการตรวจเช็คอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทั้งหมด เช่นพวกแป้นพิมพ์และหน่วยความจำ เพื่อให้มีการประมวลผลที่สมบูรณ์และสามารถทำงานได้ตามปกติ กระบวนการทำงานของคอมพิวเตอร์ประกอบด้วยหน่วยต่างๆ ที่ทำหน้าที่ร่วมกันดังนี้นะ เด็กๆ หน่วยนำเข้าทำหน้าที่รับข้อมูลจากภายนอกหรือจากผู้ใช้ เข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์เพื่อรอส่งข้อมูล ไปประมวลผลที่หน่วยประมวลผล เด็กๆครับ หน่วยนำเข้านั้นสามารถจำแนกสิ่งนำเข้าได้สี่ประเภท ดังนี้นะ 1. โปรแกรม คือชุดคำสั่งที่ส่งให้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา โปรแกรมจะถูกรับเข้าโดยผ่านทางหน่วยนำเข้าแล้วเก็บในหน่วยความจำหลัก เพื่อรอการประมวลผล 2. คำสั่ง คือคำหรือวลีสั้นๆ ที่ส่งให้คอมพิวเตอร์โดยตรง เพื่อให้คอมพิวเตอร์ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นๆ ทันที 3. การตอบสนองของผู้ใช้ คือ ข้อความที่ผู้ใช้ตอบให้กับโปรแกรม เมื่อโปรแกรมต้องการการตัดสินใจจากผู้ใช้ เช่น โปรแกรมต้องการการยืนยันจากผู้ใช้ว่าจะเลือกตอบว่าตกลงหรือไม่ตกลง 4. ข้อมูล คือ ข้อเท็จจริงต่างๆ ที่โปรแกรมจะนำไปใช้ในการประมวลผล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ออกมา หน่วยต่อมาคือ หน่วยความจำครับเด็กๆ หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์แบ่งได้ 2 ประเภท คือ หน่วยความจำหลักและหน่วยความจำรอง หน่วยความจำหลักทำหน้าที่เก็บคำสั่งและข้อมูลต่างๆ เพื่อรอให้หน่วยควบคุม หน่วยคำนวณ และตรรกะเรียกใช้ เพื่อนำมาประมวลผลแล้วเก็บผลลัพธ์ที่ได้มาสำหรับการประมวลผลครั้งต่อไป หน่วยความจำรองจะเก็บข้อมูลที่ยังไม่ต้องการประมวลผลเอาไว้ เมื่อต้องการนำมาประมวลผล หน่วยควบคุมจะส่งให้หน่วยนำเข้าอ่านข้อมูล หรือโปรแกรมจากหน่วยความจำรองเข้าไปหน่วยความจำหลัก เพื่อส่งไปประมวลผลต่อไป หน่วยประมวลผลทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูล และควบคุมการทำงานของอุปกรณ์อื่น ๆ ของคอมพิวเตอร์ให้ทำงานประสานกัน โดยมีหน่วยควบคุมนำคำสั่งจากหน่วยความจำหลักเข้ามาแปล แล้วส่งผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลไปเก็บยังหน่วยอื่น ๆ และเมื่อข้อมูลเป็นคณิตศาสตร์ หรือตรรกศาสตร์ ก็จะถูกส่งไปประมวลยังหน่วยคำนวณและตรรกะ หน่วยสุดท้ายคือหน่วยส่งออกนะเด็กๆ หน่วยส่งออกทำหน้าที่แสดงผลลัพธ์ หรือสารสนเทศที่ได้จากการประมวลผล ในรูปที่สามารถเข้าใจได้ หรือในรูปแบบที่คอมพิวเตอร์พร้อมจะนำไปประมวลผลต่อไป
องค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์นะครับนักเรียนจะมีทั้งหมด 5 ส่วนครับผม จะทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูนะครับ ประกอบไปด้วย 1. ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ 3. บุคลากร Peopleware 4. ข้อมูลและสารสนเทศ Data and Information 5. กระบวนการ Procedure ทั้ง 5 ส่วนนี้นะครับนักเรียนจะทำให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนจำไว้นะครับ และทำใบงานให้ถูกต้องและครบถ้วน อย่าลืมทบทวนนะครับ ตามที่คุณครูแจ้งไว้นะครับ ให้เรียบร้อย ระบายสีสวยงาม แล้วเรากลับมาพบกันนะครับ สวัสดีครับ